เขาทำอะไรของเขาเนาะ อ่ะเดิน
บล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง
beauty blogger
อันนี้ vlog week หรือเปล่า
ถ่าย vlog นี่นะคะ เราอยู่กันที่ ร้านอะไรสักอย่าง เราเราจะไปพายเรือเป็ดกันค่ะ ร้อนไหม ไม่ร้อนเลยค่ะ
สภาพโดนแย่งเรือ
อืม
อืม
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ไม่พอใจ ไม่พอใจถ่ายอีกรอบนึง โอ้ เขาก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีก็เดินขึ้นเดินลงเลยนะ ไม่ได้ถีบสักทีเรือเป็ดอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะยังไง สวยแล้ว สวยแล้ว อืม สวยแล้ว สวยแล้ว